ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง โบโบ้เป็นหมาขาสั้นที่ใฝ่ฝันอยากปีนขึ้นไปถึงยอดเขาสูงสุดในป่า ขาสั้นแค่นี้จะเดินขึ้นเขาไหวเหรอ แต่โบโบ้ไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น เขาเริ่มออกเดินทางทีละก้าว แม้ว่าขาของเขาจะสั้น เขาก็ไม่เคยหยุดเดินครับ ระหว่างทางเขาพบสุนัขตัวโตที่วิ่งเร็วกว่ามาก กระโดดข้ามหินแบบนี้สิ จะได้เร็วขึ้น แต่ขาของโบโบ้สั้นเกินไป มันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ โบโบ้เดินต่อไป แล้วก็ได้เจอกับหมาป่าที่มาบอกว่า นี่ทางลัดก็มีเยอะแยะ ทำไมไม่วิ่งลัดไปแบบฉันล่ะ แต่โบโบ้รู้ว่าทางลัดบางเส้นก็เต็มไปด้วยอันตราย โบโบ้จึงเดินต่อไปเรื่อยๆครับ แม้ว่าจะช้ากว่าใครๆ แม้จะเหนื่อย แต่มันก็ไม่เคยหยุดเดิน และแล้วเช้าวันหนึ่ง โบโบ้ก็ขึ้นไปถึงยอดเขาจนได้ และเมื่อมองลงมาข้างล่างนะครับ เขาก็เห็นเพื่อนๆมากมายที่เคยวิ่งเร็ว หรือว่าบางตัวก็เลือกทางลัด สุดท้ายก็มาไม่ถึงเป้าหมาย เพราะล้มเลิกกลางทางครับ บางครั้งเนี่ยไม่สำคัญว่าเราเดินเร็วแค่ไหนนะ สำคัญแค่ว่าเราเนี่ยไม่เคยหยุดเดินครับ ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ เชื่อไหมว่าแม้จะเดินช้าแต่ถ้าไม่หยุดเราก็ไปถึงที่หมายได้เสมอ อย่าลืมกดติดตาม Mellow Tales เพื่อฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ